สวัสดีคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ๋สวนผักกันอีกคลิป คลิปนี้จะพาคุณผู้ชมมาเพาะเมล็ดแตงกวาครับ เตรียมเมล็ดแตงกวาพันธุ์ดีแช่น้ำอุ่นไว้ประมาณ1คืนครับ จากนั้นนำผ้าหนึ่งผืนมาชุบน้ำแล้วบีบน้ำออกเพื่อให้เขาสะเด็ดน้ำครับ แล้วทำการห่อเมล็ด กระจายกระจายเมล็ดออกหน่อยครับ เพื่อเวลาเราหยิบจะได้หยิบง่าย จากนั้นทำการห่อเมล็ดแล้วยัดใส่แก้ว แล้วนำไปตั้งไว้ในที่ร่มหรือว่าในอุณหภูมิห้องก็ได้ครับ ห่อไว้อย่างนี้ประมาณ1วันครับ1วันผ่านไปก็จะได้ประมาณนี้ครับ จากนั้นเตรียมถาดเพาะหรือว่าภาชนะที่เราจะทำการเพาะเมล็ดครับ ดินหรือว่าวัสดุที่เราจะนำมาทำการเพาะเมล็ดควรร่วนซุยและระบายน้ำได้ดีครับ ที่ผมใช้อยู่นี้จะเป็นพีทมอส1ส่วนและดินร่วน1ส่วนครับ ผสมกัน ตอนผสมควรรดน้ำให้เขาได้ความชื้นอยู่ที่ปานกลางครับ สังเกตที่เมล็ดผักของเราถ้าเมล็ดผักของเราเล็กเราก็เลือกพีทมอสที่ละเอียดละเอียดหน่อยครับ จากนั้นนำดินลงถาดเพาะหรือว่าภาชนะที่เราจะทำการเพาะเมล็ดครับ ยกกระแทกกระแทกหน่อยครับ เพื่อเวลานานไปดินเขาจะไม่ได้ยุบตัวเยอะ ดินไม่ควรใส่เต็มภาชนะของเราครับ ควรเหลือไว้นิดหน่อยเพื่อทำการวางเมล็ด ต่อมาทำการวางเมล็ดครับ โดยผมเองจะวางเมล็ดละหนึ่งหลุมครับ ถ้าเมล็ดของเราเหลือเยอะเราก็วางสองเมล็ด เพื่อเป็นการเผื่อไว้ทดแทนต้นไหนที่มันตายครับ จากนั้นทำการโรยดินเพื่อกลบเมล็ดครับ ไม่ควรกลบหนาจนเกินไป ต่อมารดน้ำให้ชุ่มพอประมาณ เช็คเมล็ดแตงกวาของเราว่าเขาโผล่หรือว่ามองเห็นหรือเปล่าครับ ถ้ามองเห็นก็ควรใช้ดินโรยกลบอีกรอบ จากนั้นนำถาดเพาะของเราไปตั้งไว้ในที่ร่มหรือว่าที่ที่มีแสงแดดรำไร หลีกเลี่ยงน้ำฝนครับ 3 วันผ่านไปครับ เมื่อดินในถาดเพาะของเรายุบตัวมากก็ควรเติมดินครับ การรดน้ำจะให้มากครั้งหรือน้อยครั้งก็ควรเช็คที่ดินครับ เพราะว่าอุณหภูมิและความชื้นของแต่ฤดูกาลจะไม่เหมือนกันครับ ฉะนั้นแล้วเราควรหยิบดินหรือว่ากดดินเพื่อเช็คความชื้นอยู่ตลอดครับ การรดน้ำก็ควรระวังครับ อย่าให้ต้นแตงกวาเขาล้ม 6 วันผ่านไปครับ การเพาะเมล็ดแตงกวาถ้าเราควบคุมแสงได้จะดีมากครับ ช่วงแรกก็คือ 1-7 วันแรกก็ควรใช้แสงรำไรครับ ช่วงที่ 2 หรือว่าช่วง 6 วันถึง 12 วัน ให้เขาได้รับแสงปานกลางครับ ช่วงที่ 3 ก็ประมาณ 12 วันขึ้นไปครับ เพื่อให้เขาคุ้นชินกับแสงแดดจัด 9 วันผ่านไป ถ้าดินเขายุบตัวก็เติมดินให้เขาครับ 12 วันผ่านไปครับ ระยะนี้เราก็สามารถนำต้นแตงกวาของเราไปตั้งไว้ในที่ที่มีแสงแดดจัดได้แล้วครับ เพื่อให้ต้นแตงกวาของเราคุ้นชินและปรับสภาพกับแสงแดดจัดครับ ก่อนที่จะนำต้นแตงกวาของเราไปปลูก ควรให้ต้นแตงกวาของเราคุ้นชินกับแสงแดดจัดก่อนประมาณ 7 วันครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องเอสวนผักด้วยครับ สุดท้ายนี้เอสวนผักต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ